พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
มาดูวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยที่ปกป้องประเทศชาติกันนะครับ นักเรียนครับ ชาติไทยมีความเจริญรุ่งเรือง สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเพราะบรรพบุรุษของไทย ได้ร่วมกันปกป้องบ้านเมือง ไม่ให้ผู้ใดมารุกราน และพร้อมที่จะเสียสละชีวิตเพื่อรักษาเอกราชของชาติไทย บรรพบุรุษของไทยที่เราควรศึกษาคือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์สำคัญในสมัยอยุธยา ทรงกอบกู้เอกราช และประกาศอิสรภาพจากพม่า เมื่อพุทธศักราช 2127 เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อพุทธศักราช 2133 และได้ทำสงครามกับพม่าและเขมร เพื่อให้กรุงศรีอยุธยามีความเป็นปึกแผ่น การสงครามกับพม่าครั้งสำคัญที่ทำให้พม่าไม่ยกทัพมารุกรานกรุงศรีอยุธยาอีกเลย เป็นเวลาเกือบ 200 ปี คือ สงครามยุทธหัตถี เมื่อพุทธศักราช 2135 พระองค์ทรงปกครองอยุธยาด้วยความเข้มแข็ง กล้าหาญ และเสียสละ